ครับ
ถัดไปอันนี้ก็เป็นหนังเรื่องยาวนะฮะ
ครับ
เรื่อง
หนังชีวิต
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ อืม
ล่าสุดครับมาดูความคืบหน้าครับท่านอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่ากำหนดนะครับ ท่านก็เป็นประธานในการประชุมในครั้งที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะถือว่าเป็นครั้งที่3แล้ว โดยมีแนวทางในการแก้ไขเพิ่มเติมมาโดย เรียกได้ว่า ได้ ข้อมูลจากคณะอนุกรรมการ3คณะด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับก็จะมีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเสนอขาย
ครับ
หรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเด็นแรกนี้คุณเสกสกล อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นประธานคณะ
ครับ
ในการแก้ไขเขาตั้งมา3คณะคณะที่2เป็นคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหาการเสนอหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
อืม
คณะนี้คุณชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับ
และคณะสุดท้ายคือคณะอนุกรรมการสร้างการรับรู้และการประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
ซึ่งที่ประชุมเนี่ยนะฮะก็ร่วมกันพิจารณาหาแนวทางแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการขับเคลื่อนแก้ไขสลากเกินราคาแล้วก็มีการลงพื้นที่ด้วยนะครับไปตรวจสอบ
อืม
ในกลุ่มบุคคลนะฮะที่มีพฤติกรรมดังกล่าว
ครับ
นะครับก็ท่านบอกว่าท่านอนุชาบอกว่าประเด็นตรงนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็สลากเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าเนี่ยในเดือน พฤษภาคมนี้จะเอาให้ได้80
ครับ
บาท
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ก็คือตอนเนี้ยก็ต้องไปไล่ดูว่าสลากที่มันแพงเกินเนี่ย
มันมาจากตรงไหน
มันผ่านขั้นตอนส่วนไหนบ้าง
ใช่ใช่
ก็จะต้องไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนนั้น
เพราะว่าล่าสุดก็มีการลงในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆที่ว่ามีการเข้าไปตรวจสอบเนาะแต่ราคาเราก็ต้องยอมรับนะว่าพอในตลาดจริงๆเนี่ยราคามันสูงจริง
ครับ ครับ
แต่เขาก็บอกว่า อย่างที่เขาบอกนะคือมาถึงเขาอ่ะมันก็เกิน80แล้วอ่ะ
ครับก็คือกิน
<laughs>
ขายต่อกันหลายทอดพอแต่ละทอดก็บวกไป5
เออ
บาท10 บาท
เออ
กว่าจะมาถึงคนซื้ออย่างเราเนี่ยบางทีซัดเข้าไป120ก็มีนะ
ยิ่งหวยชุดอ่ะ
ถ้าเลขสวยๆเนี่ย
หวยชุด 5 ใบนี่700นะ
ใช่นะครับคือจริงๆอันเนี้ยมันก็ต้องเป็นส่วนร่วมกันทั้งประชาชนอย่างเราด้วยเนาะ
650 700 ครับ
ก็คือถ้ามันแพงเกินไปเนี่ยเราก็ตัดใจอย่าไปซื้อแต่บางทีมันก็อดใจไม่ไหว
นิดนึงไง
ใช่ไหมฮะ ทีนี้อย่างที่บอกพอของมันขายแพงแล้วมันยังขายได้อยู่เนี่ยทำให้วงจรมันก็ยังดำเนินต่อไปได้ตอนนี้คือเขาต้องแก้ใหม่ทั้งระบบเลย
<laughs> อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตั้งแต่ต้นทางเพื่อให้ราคานั้นแต่ละทอดเนี่ยคือเข้าใจแหละการขายต่อแต่ละส่วนมันก็ต้องมีกำไรมันเป็นวงจรของธุรกิจแต่ว่าเอากำไร
อือฮึ อือฮึ อืม
ตามสมควรพอสมควรและสุดท้ายราคามาถึงผู้บริโภคอย่างเราเนี่ย
อืม อืม
ต้องไม่เกิน 80 บาทก็คือ
อืม
ที่ระบุไว้นะครับซึ่ง
ครับ
พฤษภาคมนี้นะน่าจะมีความชัดเจน
ต้อง ต้องจับตาดูต้องเป็นกำลังใจด้วยเพราะว่าบอกตรงๆว่าอย่างที่คุณต้นบอกก็คือมันเป็นหนังชีวิตอะ
ครับ
มันเป็นปัญหาที่กำลังกระซังมันนานหลายรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลนี้นะคือมัน
ครับ
นานแล้วอะ
เรื้อรังมานานนะครับแล้วก็
เรื้อรังครับ
ฟังก์ชันเพิ่มเติมส่วนหนึ่งก็คือการ ขายลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตังตอนนี้เขามีช่องเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็น่าจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันคือ
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
80 บาท
อือฮึ
ซื้อผ่านแอปเป๋าตังเปิดในแอปแล้วเลือกดูเลขเลยเอาเลขนี้เราก็สแกนเก็บไว้แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตัง
อืม อืม อืม
ถ้าถูกรางวัลก็ไปขึ้นเงินหรือว่าเขาจะโอนเข้าแอปเป๋าตังเลย
อ
คือไม่ต้องมีลอืตเตอรี่ใบๆเลย
ม โอ้โหอย่างนี้สะดวกเลยนะ
ลอตเตอรี่จากกองสลาก จะอยู่ในมือถือเรา
อืมอืม
ไม่ต้องกลัวลอตเตอรี่หายไม่ต้องกลัวใครขโมยนะครับไม่ต้องกลัวใครเอาไปขึ้นเงินเพราะมันจะอยู่ในมือถือเรา
อืม ก็เท่ากับ
และราคา 80 บาท
เท่ากับว่าถ้าในอนาคตอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทางกองสลากจะมาจับงานออนไลน์ เองอะไรอย่างนี้ส่วนหนึ่งใช่ไหมโดยใช้เป๋าตังอะไรอย่างนี้
ก็มีสิทธิ์ก็ นั่นแหละก็คืออย่างที่เขาบอกคือเขาจะเริ่มทดลอง
อืมอืม
ตอนนี้เริ่มทดลองแล้วแต่ว่าน่าจะเห็นเป็นรูปธรรมคือในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันสำหรับการซื้อขายลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตัง
อืม อ่า
ซื้อตรงกับกองสลากเลย
เดี๋ยว
คือตอนนี้ถ้าเข้าไปดูในแอปเป๋าตังเขาจะมีช่องละผมเข้าไปดูละ
ใช่ใช่
ช่องของสำนักงานสลาก
เนี่ยเดี๋ยวจะไปทดลองใช้แล้วจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ครับ
ง่ายเลยแล้วไม่ต้องกลัวหายเพราะอยู่ในมือถือเรา
ครับ
จ่ายเงินสะดวกเลย